รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครร่วมกับบริษัทเชเลิฟอินเตอร์เนชั่นแนลพัฒนาหลักสูตรและจัดตั้งศูนย์อบรมยานยนต์แห่งอนาคต
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ร่วมกับบริษัท เชเลิฟ อินเตอร์เนชั่นแนล เอ็ดดูเคชั่น กรุ๊ป จำกัด ลงนามความร่วมมือ โดยมีดอกเตอร์ณัฐวรพล รัชสิริวัชรบุญ อธิการบดี เป็นประธานและลงนามความร่วมมือ กับคุณหวังหย่องเจีย ประธานกรรมการบริษัท ณ ห้องประชุมรพีพัฒน์ ราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศร์ โดยพิธีลงนามความร่วมมือครั้งนี้ เป็นการผนึกกำลังระหว่างราชมงคลพระนครกับภาคเอกชน เพื่อพัฒนาหลักสูตร และจัดการศึกษาที่ทันสมัย มีประสิทธิภาพ ภายใต้มาตรฐานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ สภาวิศวกร ซึ่งจะส่งเสริมให้นักศึกษามีทักษะที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด และช่วยเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศได้ในอนาคต นอกจากนี้ยังร่วมกันพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะความรู้ความชำนาญ ด้านอุตสาหกรรมยานยนต์แห่งอนาคต และพัฒนาไปสู่การจัดตั้งฐานฝึกอบรม รวมถึงการบูรณาการงานวิจัยร่วมกันอีกด้วย นันทนาศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน